เสน่ห์ของกีฬาวอลเลย์บอลคือการสร้างสัมพันธ์ในรูปแบบครอบครัวมากกว่ากีฬาประเภทเดี่ยวค่ะ เพราะเราได้สนุกไปกับเพื่อนๆ ถึงแม้จะแข่งแพ้ก็แพ้ด้วยกันชนะก็ชนะไปด้วยกันค่ะ เริ่มเล่นกีฬาวอลเลย์บอลตั้งแต่ป หนึ่ง ค่ะ ตอนนั้นเป็นความชอบล้วนๆเลย พอเราโตขึ้นก็เริ่มที่จะอยากจะพัฒนาไปให้ได้ไกลกว่านั้น ก็เลยเริ่มฝึกฝนอย่างจริงจัง เพราะความฝันของหนูคืออยากติดทีมชาติค่ะ ปีที่ผ่านมาได้ไปร่วมการแข่งขันโครงการวอลเลย์บอลออมสินช้างชมพู หนูกับเพื่อนๆก็ไปได้แชมป์มาค่ะ หนูคิดว่าการเล่นวอลเลย์บอลยังช่วยฝึกให้หนูมีความอดทน ตรงต่อเวลา สร้างความสามัคคี และฝึกความรับผิดชอบได้อีกด้วยค่ะ
ธนาคารออมสินเติบโต ยั่งยืน ตอบแทนคืนสู่สังคม